สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ช่วงนี้นะคะมีเรื่องของกีฬามาฝากใครที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟต้องมาติดตามข่าวนี้เลยค่ะโดยทางประเทศลาวค่ะก็ได้มีการร่วมมือกับ PGA ทัวร์นะคะจัดโครงการหลวงพระบางลาวโอเพ่นเกิดขึ้นนะคะโดยการแข่งขันกอล์ฟโดยจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ ดร.คำแพงชัยสมเพ็งเจ้าแขวงหลวงพระบางพร้อมด้วยดร.คงศรีแสงมณีรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและนายคำแพงวงขันติรองประธานสหพันธ์กีฬากอล์ฟแห่งชาติลาวแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกอล์ฟอาเซียน PGA ทัวร์รายการที่ 3 จาก 12 ทัวร์นาเมนต์ของปีรายการหลวงพระบางลาวโอเพ่นซึ่งเป็นการแข่งขันกอล์ฟระดับอาชีพรายการแรกและรายการใหญ่ที่สุดของลาวโดยจะทำการแข่งขันณสนามหลวงพระบางกอล์ฟคลับเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนอกจากนี้ยังได้เพิ่มเงินรางวัลร่วมจากเดิม 80,000 เหรียญสหรัฐเป็น 100,000 เหรียญสหรัฐ เจ้าแขวงหลวงพระบางกล่าวว่าจากการจัดการแข่งขันหลวงพระบางลาวโอเพ่นเมื่อปีที่แล้วมีส่วนซอยให้กีฬากอล์ฟในหลวงพระบางเติบโตขึ้นโดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวสูงถึง 2.2 ล้านคนซึ่งเป็นนักกอล์ฟราว 2-3,000 คนโดยเฉพาะจากประเทศไทยรวมถึงเกาหลีและประเทศใกล้เคียงให้ความสนใจมาตีกอล์ฟที่หลวงพระบางหลายขึ้นในรอบปีที่ผ่านมา ทั้งนี้การแข่งขันกอล์ฟระดับแชมเปี้ยนชิพเกิดขึ้นในลาวครั้งแรกเมื่อปี 2009 ซึ่งลาวเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 25 ณ นครหลวงเวียงจันทน์โดยนักกอล์ฟไทยคว้าเหรียญทองโดยการเอาชนะนักกอล์ฟจากสิงคโปร์จากการดวลเพลย์ออฟและธัญกรคล่องผาเป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมซีเกมของไทยในปีนั้น นักกอล์ฟหรือผู้ที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟต้องติดตามนะคะหรืออยากจะร่วมการแข่งขันนะคะการแข่งขันนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 24 ฮอด 27 เมษายนนี้เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ